เจริญพละห้า เพื่อละโอรัมภาคิยสัญโญชน์ ภิกขุทั้งหลาย โอรัมภาคิยสัญโญชน์5ประการเหล่านี้5ประการเป็นอย่างไร คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลโอรัมภาคิยสัญโญชน์5ประการ ภิกขุทั้งหลาย พละห้าอันภิกขุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ โอรัมภาคิยสัญโญชน์5ประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย พละห้าเป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญศรัทธาพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญวิริยะพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสติพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสมาธิพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญปัญญาพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ภิกขุทั้งหลาย พละห้าเหล่านี้ อันภิกขุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ โอรัมภาคิยสัญโญชน์5ประการ